โอเคครับทุกคนครับสวัสดี โอเคโทษไม่ได้บันทึกนะครับ เป็นไงบ้างทุกคนบรรยากาศที่บ้านทุกคนเป็นไงบ้างนะครับฝนตกไหมเอ่ย ไหนลองแชร์ประสบการณ์มาหน่อยซิทุกคนว่าบ้านใครฝนตกบ้างนะครับ นะ บ้านใครฝนตกบ้างทุกคนลองแชร์ประสบการณ์มาหน่อยเด้อนะครับ เสียงแบบนี้นะครับเสียงเหมือนคนเพิ่งตื่นไหมทุกคน นะเหมือนคนเพิ่งตื่นเลยใช่ไหมอันเนี้ยบรรยากาศบ้านผมนี่ยังมีฟ้าครึมยังยังมีฟ้าเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างอยู่เลยนะทุกคนนะ อ่าให้ดูให้ฟัง โอ้ยขอโทษ ให้ฟังเสียงบรรยากาศ <laughs> ให้ฟังเสียงบรรยากาศนะทุกคนนะ มีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ตาบอดคนไหนที่จะไปเรียนปากเกร็ดกับผมบ้างเอ่ยปีหน้าอ่ะปีหน้าวะเดือนหน้านี้นะครับผมเดือนพฤษภาที่จะถึงเนี้ยนะครับ ผมต้องเลือกตั้งอ่ะทุกคนผมยังไปไม่ได้ไอ้ศูนย์ปากเกร็ดตอนนี้ นะครับยังไปไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เนาะ เออยังไปไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก็เดือนมิถุนายนนี้ผมก็คิดว่าผมจะลงไอ้ ลงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับบัตรประชารัฐเนาะทุกคนเนาะแบบเวลาไปไหนก็ เราจะได้แบบมีค่าใช้จ่ายน้อยลงนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวให้ฟังบรรยากาศก่อน อันเนี้ยก็จะมีเสียงรถวิ่งทุกคนแล้วก็มีเสียงฝนตกปล่อยๆแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องเมื่อกี้ นะ อืม สำหรับใครที่อยากจะติดตามผมนะครับติดตามผมได้ทุกๆแพลตฟอร์มนะไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ต่อต่อหรือว่า Facebook นะครับหรือว่า อะไรอ่ะ หรือว่า YouTube นะครับสามารถติดตามได้นะครับผมเวลาผมลงคลิปก็ ลองหาดูในวิดีโอสั้นเนาะทุกคนก็จะเจอคลิปผมนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะไม่ยากเลย ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อนะครับ เนาะค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ เอา อ้าว สวัสดีครับทุกคนสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆเด้อทุกคน เป็นไงทุกคนบ้านใครฝนตกบ้างนะครับบ้านใครฝนตกบ้าง นะมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยเด้อนะ มาแชร์ประสบการณ์กันบ้างนะครับเสียงแบบนี้เพิ่งตื่นนะทุกคน นะจ๊ะเพิ่งตื่นนะบอกเพิ่งตื่นบอกบอกกันนะเพิ่งตื่นนะครับทุกคน นะ
Latest photos. ปุ่ม Video recording button. ปุ่ม
อ้าว
Welcome to the battle map of Glory Frontline. Equipped with an advanced audio system, it delivers the most immersive gaming experience that transports you beyond reality into an unprecedented world. The meticulously crafted sound effects will make you feel as though you're standing in authentic, lifelike scenarios. In the forest, you can hear the buzzing of bees, the fluttering of birds taking flight, monkeys perching in the trees, and even the hissing of venomous snakes. In the factory, you can hear the machines operating, chains rotating, electrical wires discharging, and trucks starting up. In the farm area, you can hear the stable ahead, the chicken coop at your feet, the surrounding barks of dogs, and the distant train. By the lake, you can hear the croaking of frogs, the rippling water, fish leaping, and the chirping of cicadas. In the central church square on the map, hymns played, church bells rang, and streetlights flickered on and off. Everything appeared calm, yet beneath the surface, undercurrents of unease lurked. Glory Frontline.
ข้อความ ลาลิต้า บาร์บี้ มีน่า ไทม์ มีน่า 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 ส่งข้อความเสียง ทามอนทาเนแทร็กอีสทอกิ้งรอ ดับเบิลยู ดี เอล นิวคริติมา อุ้ม จี ที อาร์ โปรดิวเซอร์ และเครสเคส แต่เพื่อฟังเลย